สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
ท่าน ผู้ชมทางบ้านนะครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ก็ยินดีนะที่ได้มาร่วม ใน รายการนะที่เราได้เผยแพร่ในเรื่องของการต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยซึ่งทำกันมานานแล้วละครับ การเรียกร้องต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ย ประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลงการปกครองมาตั้งแต่ 2475 นะแล้วก็มีการ ล้มลุกคลุกคลานนะครับมีการทำรัฐประหารนะ ครั้งแล้วครั้งเล่านะจนเป็นที่ กล่าวขวัญนะครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีรัฐธรรมนูญที่มากที่สุด นะรัฐประหารนับครั้งไม่ถ้วนนะ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองเราถอยหลังเข้าคลองจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ 22 พฤษภาคมปี 57 นี่สาหัสหนักที่สุดนะพี่น้องประชาชนหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนกันทั่วนะครับ รวมทั้งไอ้คนที่เคยไปเรียกร้องนะครับพวกกปปส.ก็ดีเสื้อเหลืองก็ดีที่เป่านกหวีด เรียก ทหารนะวันนี้หลายคนนะครับมาอยู่เวทีแนวร่วมของนักศึกษานะได้รู้แล้วได้กลับใจแล้วว่าเห็นแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง คืออำนาจของประชาชนการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจเนี่ยเขาก็มาให้4 ปีเท่านั้นถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยประชาชน ซึ่งในครั้งนั้นเป็นที่น่าเสียดายมากพี่น้องครับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรของเรานะได้ยุบสภา แล้วก็กำลังจะเลือกตั้งนะเลือกตั้งไปแล้วด้วยนะก็มีการปิดหน่วยเลือกตั้ง คนที่ปิดก็เจ้าเก่านะพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมกับกปปส.นะครับปิดหน่วยเลือกตั้งหลายเขตนะครับในแถวภาคใต้ที่บ้านผมก็มี แต่ไอ้พวกปิดหน่วยเลือกตั้งหนีแทบไม่ทันปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเขาจะรุมกระทืบเอา <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละครับว่าเราเห็นแล้วว่าบ้านเมืองลุกคุกคานนะครับถ้าเป็นพรรคการเมืองแล้วกลัวเกรงอำนาจของประชาชนนะก็ไม่สมควรจะเป็นพรรคการเมือง พรรคการเมืองต้องพร้อมรับฟังนะความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับว่า ต้องการอะไรนะ ถ้าประชาชนเสียงส่วนใหญ่นะเขาต้องการใครพรรคไหนมา ทำหน้าที่บริหารประเทศชาติบ้านเมืองต้องยอมรับในมติของเสียงข้างมาก แต่ถ้าแพ้เลือกตั้งแล้วไม่จบนะแพ้เลือกตั้งแล้วพยายามอยากจะไปหาวิธีการอื่นนะครับที่เป็นนอกกติกาขึ้นมาประชาชนก็เดือดร้อนอย่างที่เห็นที่ผ่านมานะครับ 6-7 ปีนี้ เดือดร้อนมากๆนะ ยังโชคดีนะว่ามีลูกหลานของเรานักศึกษาขึ้นมาเรียกร้องนะไอ้พวกผมออกมาเรียกร้องก็หาว่าไอ้พวกนี้ทำเพื่อคนคนเดียว <laughs> ไอ้ลูกน้องทักษิณ <laughs> ทำเพื่อคนคนเดียววันนี้เด็กนักศึกษาออกมาน่ารักมากนะครับจะไปกล่าวหาว่า เด็กเหล่านั้นทำเพื่อคนคนเดียวคงไม่ใช่นะไอ้คนไอ้ฝ่ายประยุทธ์จันทร์โอชาก็มักจะพูดเสมอว่าไอ้เด็กพวกนี้มันมีคนอยู่เบื้องหลัง บอกในรายการนี้เลยนะครับเบื้องหลังของนักศึกษาก็คืออะไรครับก็คือความเป็นจริง ความจริงที่บ้านเมืองมันเหลวแหลกนะเพราะว่าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย เด็กๆพวกนี้เขาศึกษานะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปปิดข่าวยังไงนะ ไอ้หมุดคณะราษฎรหายไปนะอนุสาวรีย์ปราบกบฏที่หลักสี่หายไป นะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เราเห็นแล้วว่าเด็กๆเขารู้เขาตื่นตัวว่าที่เราได้ประชาธิปไตยมาอยู่ในมือของราษฎรเนี่ยนะตั้งสมัยก่อนนะสมัยพญาพหลนะที่ได้ ทำการขออำนาจนะครับจากกษัตริย์แล้วกษัตริย์ก็ทรงตัดไว้แล้วนะว่าท่านมอบอำนาจนะให้กับประชาชนทุกคนไม่ให้กับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งให้ประชาชนทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีอำนาจนะครับกษัตริย์ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำนะ รัชกาลที่7ได้มอบอำนาจประชาธิปไตยให้กับเราแล้วนะครับดังนั้นเป็นหน้าที่ประชาชนเราจะต้องรักษาเอาไว้นะต้องหวงแหนใครมาฉีกกติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะมาทำร้ายประชาธิปไตยนะเราก็จะต้องออกมาปกป้องวันนี้นะครับผมคนหนึ่งแล้วครับนักศึกษาชุมนุมทุกครั้งไม่เคยพลาดไปร่วมกับเขา แล้วก็ดีใจนะไปพบเพื่อนเก่าๆไปพบพวกเราพี่น้องประชาชนที่ต่อสู้กันมานะก็ทักทายกันไปนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่เรายัง ออกมาเคลื่อนไหวนะครับเพื่อให้กำลังใจน้องๆนักศึกษาก็คิดว่าในครั้งหน้านี้นะครับ ผมว่าบึ้มแน่นะในครั้งหน้านี้ก็ที่นักศึกษาจะนัดที่ไหนก็ตามนะครับเราคอยติดตามข่าวให้ดีเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปอาศัยไอ้สื่อทีวีช่องต่างๆแล้วครับวันนี้เนี่ยสื่อที่ดีที่สุดก็คือสื่อมือถือนะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถจะรับข้อมูลข่าวสารนะเราก็ไปตามนั้นกันแล้วกันเพราะว่าไอ้ข่าวแบบนี้ผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะถ้านักศึกษาเขาไปเปิดก่อนเนี่ยก็จะมีฝ่ายเผด็จการออกมายับยั้งสกัดกั้นนะจะหาวิถีทางต่างๆนะ ซึ่งเราเห็นแล้วว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่บ่อนทำลายอำนาจของพี่น้องประชาชน นักศึกษาพยายามจะทำนะเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยครั้งที่ผ่านมาผมเสียใจนะฮะว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งไปเปิดประตูมหาลัยธรรมศาสตร์ถึงกับนิ้วขาดนะนี่ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นของประชาชนนะครับตั้งสมัยท่านปรีดีพนมยงค์เนี่ยได้ สร้างขึ้นมานะธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนธรรมศาสตร์ต้องรักประชาชน วันนี้เด็กน้องนักศึกษาไปเปิดประตูมหาวิทยาลัยถึงกับนิ้วขาดเรื่องนี้เป็นตาบาปของอธิการบดีของธรรมศาสตร์นะครับเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่รู้สึกศึกษาผมก็ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับผมก็แดงเหลืองเหมือนกันอยู่ธรรมศาสตร์เรียนที่นั่นเรียนทั้งกฎหมายเรียนทั้งรัฐศาสตร์ที่นั่น ก็รู้สึกว่า มหาวิทยาลัยของผมนะ ที่เคยมีอุดมการณ์ไว้แต่เดิมนะขอให้ อาจารย์นะครับคณบดี อธิการบดีนะครับให้คิดใหม่นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่นะครับของสถาบันการศึกษาต้องออกมาพูดความจริงนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเหล่านั้นได้ อำนาจของเขาอย่างแท้จริงการสถาปนาอำนาจประชาชนเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ย มันเป็นของเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ 2475 นะครับหลังจากที่กษัตริย์ได้มอบให้แล้วนะครับแต่แล้วเนี่ยมันมีการบิดเบือนไอ้คนที่บิดเบือนก็คือพวกโหรทั้งหลาย โหรเจ้าโหรสถาบันแล้วก็ไปถึงความเจริญเติบโตทางหน้าที่การงานเป็นทหารก็เลื่อนยศไปเรื่อยนะฮะ เป็นข้าราชการก็ได้ดิบได้ดีนะแต่ประชาชนของเราเนี่ย เดือดร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเอาความจริงพูดกันเบื้องหลังของนักศึกษาก็คือเรื่องเหล่านี้แหละครับระบบอมาตยาธิปไตยระบบที่รัฐราชการเป็นใหญ่ประชาชนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นไพ่นะครับที่ไม่มีราคาในสายตาไอ้คนชั้นสูงเหล่านั้นครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องเพื่อทวงอำนาจอันนี้มาให้ได้นะครับเพื่อลูกหลานของเราเพื่อความยั่งยืนเพื่อเราของประเทศชาติของเรา ครับผมอยากจะนำเรื่องที่เป็นข่าววันนี้ก็รู้สึกว่าชักซาไปแล้วแต่อยากจะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้การที่มีข่าวบอกว่า คุณหญิงพจมานนะฮะท่านไป เข้าเฝ้ารัชกาลที่10นะแล้วต่อจากนั้นก็มีข่าวว่า คณะกรรมการบริหารพรรคหลายท่านนะครับลาออก <laughs> แล้วก็มีข่าวอีกว่าจะมีการนายกคนกลางนะครับแล้วก็ลือไปไกลถึงว่าจะเอาท่านทักษิณนี่กลับมาเป็นนายกคนกลาง ผมบอกท่านพี่น้องนะครับที่ชมรายการนี้เป็นข่าวเท็จทั้งสิ้นนะครับคนที่ปล่อยข่าวเหล่านี้ไม่ประสงค์ดีกับระบบประชาธิปไตย พยายามจะยุยงนะครับให้ เด็กๆน้องนักศึกษาผู้เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยนะครับให้เขาได้เกิดการเอื้อมระอานะครับกับในสิ่งเหล่านี้บอกให้เลยนะครับว่าเส้นทางที่น่าจะมาได้นะครับผมบอกเลยว่าตราบใดนะครับที่คณะรัฐประหารยังไม่กลายเป็นกบฏ ไม่มีทางนะครับที่ท่านนายกทักษิณจะกลับมา จะทำได้ก็ต่อเมื่อ การที่ทำรัฐประหารครั้งนั้นนะ เป็นการที่ว่าแอบอ้าง พระราชโองการต่างๆนะครับอย่างเช่นปี 57 เนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าในหลวงท่านทรงประชวรเป็นสิ่งที่คนสงสัยมากๆตอนนั้นท่านประชวรหนักแล้วป่วยหนัก ซึ่งบันทึกทางการแพทย์ก็มีนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ไสยศาสตร์ หมอประจำตัวที่รักษารัชกาลที่ 9 ก็ยังอยู่ เอามาย้อนหลังได้นะครับว่าในขณะนั้นเนี่ย ท่านสภาพเป็นอย่างไรนะครับไอ้ความสติสัมปชัญญะท่าน ครบถ้วนหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับถ้าเกิดตรงนั้นถ้าท่านไม่รู้สึกตัวแล้วทางการแพทย์เนี่ย แล้วก็มีการไปลงปลอมพระราชเลขานะครับว่ารับรองคณะรัฐประหารเนี่ยผมว่าเป็นการแอบอ้างเบื้องสูงนะครับแล้วก็เป็นการกระทำการที่เป็นกบฏนะถ้าเมื่อคนทำกบฏนะครับ ได้ต้องคดีกบฏเมื่อไหร่นั่นแหละครับถึงเข้ามาสู่กระบวนการที่ ทำรัฐประหารเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่สามารถที่จะมารื้อฟื้นคดีขึ้นใหม่ ไม่ใช่เข้ามาถึงมานั่งนายกคนกลางเป็นไปไม่ได้ ท่านนายกทักษิณนะครับถ้าเกิดท่านรัฐประหารเป็นกบฏ ท่านจะต้อง ยกเลิกนะครับข้อหาคดีความต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ไม่มีใน กติการัฐธรรมนูญเช่นคตส.ในสมัยนั้นนะครับซึ่งไม่มีรัฐธรรมนูญปี 40 แต่นำมาเล่นงานท่านนายกทักษิณนะครับจนท่านจะต้องออกจากประเทศไปท่านไม่ได้หนีกฎหมายแต่ท่านหนีโจรกบฏ ไอ้คนที่เป็นกบฏเนี่ยนะครับ จะไปทำอย่างไรก็ตามนะครับถือว่า ท่านเนี่ย ฝ่าฝืนนะครับกฎหมายมหาชนกฎหมายที่ทั่วโลกเขายอมรับนะครับถ้ามีการไปทำรัฐประหารเมื่อไหร่นะครับ ทั่วโลกเขาแอนตี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ท่านนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปอยู่ได้ทั่วโลก นะครับ ว่าจะจับผู้ร้ายข้ามแดนไปจับสิครับท่านอยู่ดูไบบ้างไปสหรัฐบ้างไปนู่นไปนี่ประชาชนทั่วโลกเขาเชิญไปบรรยายเป็น นักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ไปบรรยายทั่วโลกนะครับให้รู้เธอด้วยนะครับว่าสิ่งที่ทำกับท่านนายกทักษิณไว้นะครับผมคิดว่าพี่น้องเพื่อผู้รักประชาธิปไตยทุกคนเจ็บปวดนะครับว่าในครั้งนั้นเนี่ยท่านได้ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติท่านได้ สร้างนะครับใช้หนี้ IMF ในขณะนั้นนะครับซึ่งหนี้ก้อนโตที่สร้างไว้นะครับท่านมากอบกู้นะครับส่งผลให้ประเทศเรานั้นเนี่ย เศรษฐกิจดียาเสพติดลดน้อยลงนะฮะมีสวัสดิการรัฐที่ดีให้กับประชาชนเช่นโครงการ30 บาทอีกเยอะแยะนะครับที่เราเห็นแล้วว่ามันไม่ถูกต้องนะครับที่ไปไล่คนที่เขา ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นมีความเจริญก้าวหน้านะครับแต่ไปปฏิวัติไปยึดอำนาจเขามาแล้วเขาก็จะต้องหลบลี้หนีภัยทางการเมืองไปต่างประเทศนะครับซึ่งถ้า เป็นคดีทั่วๆไปนะครับทำผิดกฎหมายนี่รับรองเขาส่งกลับหมดแล้วครับ นะไอ้ที่น่าจะส่งกลับก็คือเนี่ยไอ้เจ้าอะไรบอสอยู่วิทยาเนี่ยน่าส่งกลับทำไมไม่เอานะนี่ชัดเจนนะครับว่า ถ้าคิดจะดำเนินคดีจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าไอ้คนที่ทำผิดกฎหมาย ผมยังเสียดายนะครับในดาบที่โดนรถชนจนเสียชีวิตนะแล้วเป็นได้ข่าวว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับขณะนั้นอยู่ในเครื่องแบบแล้วก็เป็นรถสายตรวจ นะ แต่คดีกลับตาลปัตรไปเป็นว่าในดาบคนนี้ไปปาดนงปาดหน้านะแล้วรถนายบอสเนี่ยมาปรับความเร็วให้เหลือแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่ามันไปกันใหญ่วันนี้บ้านเมืองเนี่ยเราจะต้องรู้นะครับว่าสิ่งไหนนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องผู้ที่มีอำนาจนะก็ควรจะต้องเดินในแนวทางที่ถูกต้องเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมนี้เป็นที่น่าเชื่อถือวันนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดนะครับพูดถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเยอะแยะไปหมดผมก็โดนกับตัวผมเองนะครับเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อวานนี้สิครับเมื่อวานนี้นี่ที่คดีนะครับที่ได้หยิบยกคำร้องนะครับของสส สุรพลนะที่เขาได้โดนใบส้มไปนะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่ในครั้งนั้นเนี่ยอนาคตใหม่เขาก็ชนะเลือกตั้งนะครับได้สีนวลขึ้นมา <laughs> สีนวลนี่ก็ดังมากนะครับสีนวลนี่ก็ดังมากแล้วก็ ต่อมาก็สีนวลก็ย้ายขั้วนะครับไปอยู่กับรัฐบาลทั้งที่ประชาชนในเชียงใหม่นี่เขาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกอนาคตใหม่นะฮะแต่เจ้าด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้กติกาที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยที่น้องๆนักศึกษากำลังรณรงค์แก้ให้เกิดมีการปฏิรูปมีการร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่นะครับนี่แหละครับเป็นที่มาที่ว่าไอ้กติกาที่มันบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็ส่งผลให้ คุณสุรพลนะครับที่เขาได้ ศาลได้ให้ความเป็นธรรมยกคำร้องในเรื่องนี้คือกกต.เนี่ยหลังจากให้ใบส้มแล้วเขาฟ้องนะครับฟ้องศาลฎีกาศาลเลือกตั้ง เพื่อจะให้สสเพื่อไทยคนนี้มาชดใช้ค่าใช้จ่ายที่มีการเลือกตั้งซ่อมเพราะโดนใบส้มไปแต่ศาลยกคำร้องในทางกลับกันนะครับเมื่อยกคำร้องแล้วก็ถือว่าผู้ที่โดนใบส้มเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้นผู้บริสุทธิ์ก็มีสิทธิ์จะเรียกร้องนะครับเพื่อความเป็นธรรมของเขาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่านะครับอนาคตเขาก็คงจะฟ้องร้องทางแพ่งไปเพราะผมนี่เป็นนักกฎหมายดูแล้วเส้นทาง ที่จะกลับมาเป็นสส โดย ในขณะนี้คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าในช่วงก่อนการรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยกกต.เนี่ยเขามีอำนาจเด็ดขาดนะครับเขาเหมือนกับศาลตอนนั้นเขาสั่งซ้ายหันขวาหันได้เลยนะครับดังนั้นในการจะได้องค์กรอิสระเนี่ย คนที่จะมาเป็น เจ็ดเสือกกต.เนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนที่โปร่งใสมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นประจักษ์วันนี้ไม่ทราบไปสรรหากันอีท่าไหนไปเอาคนแบบนี้มานะครับแล้วก็มาชี้ให้ใบส้มแล้วก็ไปศาล ตัดสินเป็นไงครับ กลับตลปัดนะครับก็ส่งผลให้เห็นว่าเป็นการดิสเครดิตกกต.อย่างที่หนองจอกนะฮะที่หนองจอกเนี่ย ชัดเจนนะครับ มีการผมไปร้องคัดค้านการเลือกตั้งเนื่องจากว่ามีการแจกเงินซื้อเสียงนะมีพยานทั้ง5ปากไปที่กกต.ไปสอบนะแล้วก็เชิญคู่กรณีกับผมที่เขาชนะผมไปนะมาสอบเขาก็รับสารภาพว่าให้เงินจริง แต่ผู้รับเงินเนี่ย ได้เอาเงินไปคืนเขาในวันรุ่งขึ้น กกต.เขาบอกเมื่อเอาเงินมาคืนแล้วก็เลิกกันไป ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไงครับให้เงินเขาแล้วในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งมีเบอร์ผู้สมัครแล้วไปให้ประชาชนคนคนนั้นเนี่ยที่เขามีสิทธิ์ที่จะให้คุณให้โทษกับใครเป็นการจูงใจชัดเจนแต่กกต.ชุดนี้เขาบอกว่าเมื่อไอ้คนที่รับเงินนะเอาเงินไปคืนในวันรุ่งขึ้นก็ยกคำร้องผม แบบนี้ทำได้แล้วครับก็ไม่ช้าแล้วครับท่านคงจะได้ข่าววันนี้ผมก็ได้ร่วมกับทีมกฎหมายนะครับ เรื่องร่างฟ้องนะครับกกต.ชุดนี้ในข้อหาทุจริตต่อหน้าที่มาตรา 157 ก็คงจะติดตามในอนาคตก็คิดที่ว่าไอ้ครั้งนี้นะครับ กกต.โดนไปให้ใบส้มเขาแล้วศาลตัดสินกลับตาลปัตรในเขตหนองจอกก็เช่นกันผมว่าถ้าไปถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ถ้าเกิดศาลประทับรับฟ้องผมชนะคดีผมก็ต้องฟ้องทางแพ่งเหมือนกันนะผมก็ขอเรียกค่าใช้จ่ายที่ผมได้ใช้จ่ายไปตอนเลือกตั้งซึ่งมีบัญชีส่งกกต.ไปนะครับเพื่อเรียกร้องเอากับกกต.ทั้ง7คนครับเป็นต้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เรามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นสิ่งที่ห่วงใยนะครับถ้าหากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีผลบังคับใช้ผมคิดว่าประเทศชาติบ้านเมืองเราจะมีปัญหาที่แก้ไม่จบนะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์1ประยุทธ์2ถึงจะมีประยุทธ์3มันก็ไม่มีใครเชื่อถือไปเชิญชวนนักลงทุนต่างประเทศนะครับให้เขามาลงทุนอย่าฝันเลยนะครับว่าเขาไม่มาแน่นอนคุณอย่าไปว่าจะต่างประเทศเอาคนไทยกันเองก็ยังไม่ฟักกระเป๋าลงทุนเลยวันนี้มีแต่หนีไปต่างประเทศเพราะอะไรอ่ะความเชื่อมั่นในสายตาต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เชื่อถือประเทศไทยของเรานะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหมืองทองอัครานะครับที่แนวโน้มว่าเราคงจะต้องเพียงพล้ำเขาแล้วมีข่าวว่าไอ้การชดใช้ที่เขาจะฟ้องร้องรัฐบาลของเราถึงต้อง 40,000 50,000 ล้านเนี่ยนะครับแล้วทางนี้ก็อ้างว่าเขาจะไม่ต้องให้หรอกแต่ว่าจะให้สัมปทานเพิ่มอันนั้นก็คือเงินนะครับจะไปเอาสมบัติของชาตินะครับทรัพยากรของชาติไอ้การขุดแร่ค่าภาคหลวงเนี่ยมันจะต้องเป็น เงินเป็นรายได้เข้าประเทศแต่ถ้าตัดตรงนั้นไปเพื่อประโยชน์เพื่อคุณไม่ต้องไปเสียค่าปรับอันนี้ผมเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับประชาชนคนไทยนะครับคนไทยเราก็จะต้องหูตาสว่างนะครับวันนี้ก็ฝากท่านพี่น้องประชาชนนะครับวันที่14 ตุลานะครับใครอยู่ที่ไหนก็ช่วยกันเห็นเสียงแว่วๆจากรัฐบาลว่าไอ้ประชาชนที่มาเรียกร้องมาไล่เขาเนี่ยมันแค่หยิบมือประชาชนในชาติ60กว่าล้านคนมาแค่ตรงนี้จะไปคารนาอะไรดังนั้นเนี่ยอย่าไปให้เขาสบประมาทประชาชนนะครับวันนี้เราต้องช่วยกันให้กำลังใจลูกหลาน14 ตุลามาพบกันด้วยนะครับไปให้เต็มให้แน่นที่ไหนคอยติดตามสื่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านสส Pairoj Issaraserepong นะครับสสเท้าติดดินหัวใจอยู่ให้ประชาชน